Welcome back to Elsa's story.
No, not Elsa story.
Okay, welcome back to Air Story.
<laughs>
พัทยาพัทยา
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ก็เป็นห้องอย่างนี้นะคะ
Twerk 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 twerk.
เพื่อนก็จะตื่นเต้นนะคะ แล้วเรามาดู Garden View เป็นไงบ้าง Garden View
สวยมากเลยค่ะได้ดูพวกเรา
เยี่ยม
คือทุกคนคือแบบตอนหาห้องใช่ปะเดินหลงเดินเลยมากแล้วก็พนักงานก็แบบขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะแล้วคือมันอยู่ชั้นสองใช่ปะ
อ่ะ
กูอะเดินไปตึกข้างๆขึ้นชั้นสองไม่ใช่ห้องนี้ต้องเดินมาที่นี่แล้วแกมาถึงโง่เปิดแอร์ไม่เป็นเสียบบัตรผิด
<laughs> จบแล้ว
สองอาทิตย์ที่แล้วกูทำแว่นตกมันตกไว้นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วแว่นปลิวรถทับอันนี้แว่นสำรองไอ้บ้าเอ้ย
อ่ะ เออ โอ้โห ได้โดนแน่
เปิดเปิดชื่อเสร็จก็สรุปช้าไปไปเลย ค่ะ
เจอกันค่ะ
เจอกันค่ะ
อยู่ อยู่ อยู่ไหนวะ อยู่ Surf and Turf ก็ ดูดีอยู่นะ โอ้โห นี่ทางเข้านี่แบบ เยี่ยม มันเลิศมาก โอ้โห องศา อืม Get ready with me นะคะ Free breakfast ตอนนี้เราทุกคนนะคะกำลังจะไปทูทู โอ้
ได้คิวที่ เอ สองสองหกนะคะ
อ่า สดใส สดใส มันก็จะเป็นที่รอคิว น่ารักสดใสมาก โอ้ น่ารักจังเลย ปุงปิงมาก ไป มันก็จะเป็นสีชมพู ชมพูมาก ตอนนี้แอร์ก็กำลังจะกินไส้กรอกจากถุงนะ เดี๋ยวแอร์จะลองชิมให้ทุกคนดูว่าไส้กรอกดิบๆอ่ะ มันจะรสชาติเป็นยังไงนะ อันนี้คือไส้กรอกดิบเลยมึงสุดยอดมาก
วันนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เราทุกคนนะคะก็กำลังพร้อมใจกันตอนนี้นะคะ มาแต่งหน้าที่
สิบ สิบโมงไม่ใช่ของ
จะไปเที่ยวผิดไปกินข้าวที่ร้าน
ปันปัน
อ่าปันปันนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากห้องเราก็กลับไปไปกินอาหารที่ร้านปันปันนะคะบ๊ายบายค่ะ อันนี้เราก็อยู่ที่ร้านปันปันกันแล้วนะคะเป็นร้านอาหารอิตาเลียนชื่อดังในพัทยา
เก่งมาก
เพื่อนๆบอกว่ามันอร่อยมากนะคะ
แหมจะเก็บขนาดนี้ก็ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ แล้วก็ ขับมันไหนกัน
เดี๋ยวอาจจะชิมสลัดให้ดูนะคะว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง
เอ เอส เอ็ม อาร์
ตอนนี้ผัดขมผัดพริกกระเทียมที่
ปิมสั่งเอง
เพื่อนสวยปิมเพื่อนปิมสั่งมาก็มาแล้วนะคะ กับละซอนย่อนะคะ เอออร่อยอร่อยกรุบกริบไหมองศาขอรีวิวหน่อยอร่อยไหม
ก็อร่อยมากเลยค่ะ ก็จะดีกว่านี้นะคะเธอ
ก็ดูจากรีวิวนะคะหรือจากสภาพของจานแต่ละคนก็จะรับรู้เลยว่าร้านอาหารร้านนี้มันอร่อยมาก มันเป็นร้านอาหารที่สุดยอดที่สุดใช่ไหมซาร่าอู้
ซาร่ามันยอดมาก
ซาร่า ตอนนี้เราก็กำลัง
อยู่ที่เดอะกลาส
ยังไม่ถึง ตอนนี้เราอยู่ที่จอดรถ มีรถมารับด้วย โอ้โห The Glass House
นี่ไปข้างบน
โอ้โห
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
นั่นมันท้องฟ้า โอ้โห โอ้โห คนสวยหนึ่ง คนสวยสองคนนั้นเหมือนอกหัก เหมือนอกหักจากใครก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ยน้ำทะเลสดใส เฮ้ย นั่นมันรูปู
ตอนเนี้ยรูเยอะเลิฟอยู่อะเปล่า
อันไหน เล่นมุกอะไรนี่ ตอนนี้เราก็สั่งบิงซูลาวามากันนะคะ
ไม่ใช่
อยากกินก็ไปแคปแล้วก็ไปถามเขาตอนนี้ก็จบทริปแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เอออย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ